วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนสิงหา สองพันสิบหก นะครับ ผมจะมาแจก คูปองอีเวนต์ประจำวันนะครับ อ่าครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ และกดที่คูปองนะครับ ใครที่ใส่เป็นนะครับ ผมจะบอก อ่านี่ครับ คลิกไปที่อีเวนต์คูปองรายวันนะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ มันจะขึ้นช่องให้ใส่แบบนี้นี่ครับ กดที่ช่อง แต่นี่ผมคัดลอกมาเลยนะครับ ขี้เกียจพิมพ์ นะครับ นี่ใส่ตาม ที่ผมใส่เลยนะครับ มันจะสุ่มนะครับ บางวันก็ได้ บางคนนี่ครับ ไม่ใช่บางวัน บางคนก็ได้เครื่องราง H บวก ตัว H บวกนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ ที่ผมลงคลิปที่แล้วนะครับ มีคนได้เจ็ดร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยวถ้าใครดูอะไรไม่เห็นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่เท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ